สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยประกาศตั้ง”แนน ทัดดาว นึกแจ้งวัย 30 ปี เป็นกัปตันทีมสวมเสื้อหมายเลข 5 ในแมตช์
สมาคมก็ได้ เคยบอกได้กล่าวไว้แล้วว่าเราอาจจะ เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนในเรื่องของผู้นำในเรื่องของกัปตันทีมนะครับ อาจจะเป็น ปีละคนก็ได้นะหรืออาจจะซ้ำก็ได้ก็แล้วแต่ความเหมาะสมนะครับแต่ว่าผมคิดว่าทัดดาวก็อยู่กับทีมมานานนะครับ ตอนที่ได้แชมป์เอเชียครั้งที่2ที่โคราชทัดดาวก็อยู่ใน7เซียนด้วยนะครับก็คิดว่าก็เหมาะสมในเรื่องของ คุณสมบัติและ คุณวุฒิอะไรต่างๆแล้วก็ประสบการณ์แล้วก็ จากการที่เขาได้อยู่กับทีมมาพอสมควรนะครับก็คิดว่า เราพยายามจะฝึกให้นักกีฬาเราเป็นผู้นำด้วยนะทุกๆคนด้วยสามารถ เป็นหัวหน้าทีมได้ทุกคนนะครับก็ปีนี้ก็เป็นปีที่ถึงทัดดาวพอดีนะครับก็คิดว่าเขาจะทำหน้าที่ นี้ให้ดีที่สุดครับผม
สำหรับแนนทัดดาวถือเป็นตัวหลักของทีมชาติไทยมาอย่างยาวนานเล่นมาตั้งแต่สมัยเจ็ดเซียนถือเป็นกัปตันทีมคนที่ 3 ในยุคผลัดใบจากยุคเจ็ดเซียนต่อจากชมพู่พรพันธ์เกิดปราดและแป้นปิยนุชแป้นน้อยที่รับหน้าที่นี้ก่อนหน้านี้
ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทางสมาคมนะคะทางโค้ชทาง ผู้ฝึกสอนทุกๆท่านนะคะที่ได้ เลือกให้หนูได้เป็นกัปตันในปีนี้ค่ะก็ แอบตื่นเต้นอยู่ <laughs> ก็ตื่นเต้นค่ะส่วนตัวก็คิดว่าจะทำหน้าที่ตรงนั้นให้ดีที่สุดค่ะ
ส่วนสาเหตุที่สมาคมเลือกให้แนนมารับหน้าที่เป็นกัปตันทีมชาติไทยในปีนี้น่าจะมาจากประสบการณ์แข่งขันทั้งในประเทศและต่างประเทศ มีความมุ่งมั่นและกระตุ้นเพื่อนๆน้องๆในสนามได้ดีในแมตช์แข่งปี 2024 ประเดิมรายการแรกอย่างเนชั่นลีก 2024 ที่จะเปิดฉากขึ้นในวันที่ 16 พฤษภาคม 67 ที่ประเทศบราซิลโดยจะพบกับทีมมือเก๋าดีกรีแชมป์โลกและเหรียญทองโอลิมปิกสหรัฐอเมริกาเวลา 3:30 น.